สวัสดีครับ ขอรับท่านนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับวันนี้เราก็นะครับเปิดตลาดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้หลังจากผ่านวันหยุดยาวไปนะครับวันนี้ก็วันพุธในวันที่ 13 สิงหาคมนะครับวันนี้ก็มีประเด็นนะครับในการลงทุนนะครับที่ผมคิดว่าน่าติดตามทีเดียวนะครับแล้วก็ท่านคิดว่าคงจะ เรียกว่าอะไรฮะเรียกว่าจับตาแล้วกันนะครับในการประชุมของกนง.นะครับที่เราจะทราบผลคือว่าหลังจากที่เรารายงานแล้วก็วันนี้ไลฟ์เสร็จเนี่ย2 โมงคิดว่าน่าจะมีผลออกมานะครับการประชุมกนง.นะครับแล้วจริงๆก็คิดว่าเราคงจะ มีคุยกันแล้วเนี่ยช่วงเช้าแล้วนะครับพี่กบก็ได้พูดถึงไปว่าประเด็นเรื่องกนง.นะครับคาดการณ์ว่าอาจจะคงดอกเบี้ยนะหรือว่าจะลดเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยอีกครั้งหนึ่งนะเพียงแต่ว่าวันนี้เราจะขอมารีวิวนะครับในส่วนตัวภาพตลาด ในช่วงเช้าก่อนนะครับต้องบอกว่าหุ้นการบินไทยนะครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ย ก็เป็นหุ้นที่อะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วนะครับรู้สึกว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะฮะมีอะไรคุณไนท์นะแล้วก็พี่กบคุยเรื่องการบินไทย
ครับ
นะครับแล้วก็คุยเล่นๆใช่ไหม16-17 บาทนะครับที่คุยกันนะครับก็
ครับ คือประเมินความเป็นไปได้ นะว่าถ้ามันฝูงบินเท่านี้นะแล้วคนให้กำลังการผลิตเท่านั้น
ใช่ ครับ
นะเอา P คูณ Q ออกมาแล้วนะเราน่าจะไปเทรดกันที่ประมาณที่เท่าไหร่นะวันนั้นก็คุยกันเบื้องต้นครับ
ครับ ครับ ครับวันนี้ก็การบินไทยวันนี้ก็ที่1นะครับวอลุ่มที่1แล้วก็วันนี้เนี่ย บวกขึ้นไปถึง 7%
ครับ
นะครับแล้วก็แน่นอนครับก็การบินไทยขึ้นวันนี้ก็มีผลแล้วก็เป็น Impact หรือว่าดันเซ็ตเนี่ยนะครับน่าจะบวกสักประมาณ2จุดได้นะครับรองลงมาก็จะเป็นส่วนตัวกลุ่มธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว SCB อันดับ2 KTB KBank อันดับ3นะครับแบงก์ก็ไล่เรียงมาเลยนะครับแล้วก็จะมีหุ้น Delta นะครับ BBL นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน list นะครับ5อันดับแรกนะครับต้องบอกว่านะครับวันนี้คิดว่าประเด็นที่ทุกคนอยากจะเขาเรียกว่าคาดการณ์แล้วกันก็คือในเรื่องตัวประเด็นเรื่องกนง.พี่กบจริงๆจำได้ว่าช่วงเช้าเนี่ยก็มีการไฮไลท์ไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้มุมมองตลาดเนี่ยก็ค่อนข้าง mix ครับระหว่างที่จะมีการคงดอกเบี้ยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยนะครับวันนี้ก็เลยจะเอาประเด็นนะครับมาคุยกับพี่กบแล้วก็มาคุยอีกครั้งว่าไอ้มุมมองเรื่องตัวเรื่องดอกเบี้ยนะครับเราจะวาง strategy หรือว่าวางแผนเนี่ยการลงทุนยังไงนะครับในกลางวันนี้แล้วก็อาจจะรวมถึงในส่วนตัวช่วงปลายสัปดาห์นี้ด้วยนะครับก็เป็นว่านะครับมาถามก่อนเลยนะพี่กบครับยังมองยืนยันมุมมองเดิมไหมครับว่ามีโอกาสที่เห็นการคงดอกเบี้ยเพราะตอนนี้คอนเซนแซสมองว่าน่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยครับ
ครับผม โอเคเดี๋ยวต้องมารอดูผลการประชุมนะคณะกรรมการกำกับนโยบายการเงินกัน
ครับ
แต่ ตลาดหุ้นนะผมว่าถ้าเราดูกันก่อนที่จะไปกนง.เนี่ย
ครับ
วันจันทร์วันอังคารเนี่ยมาถึงวันพุธเนี่ยนะครับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในต่างประเทศเนี่ย
อืม อืม
ขึ้น
ขึ้นดีใช่ไหมครับครับ
นะครับขึ้นได้ดีแล้วก็บางตลาดก็ทำจุดสูงสุดใหม่ เนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นอานิสงส์จากทิศทางดอกเบี้ย
ครับ อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยลิงก์กลับไปที่บ้านเรา
ครับ
ทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยมันสตาร์ทมาตั้งแต่ในตัวของเฟดนะหรือว่าผลสำรวจที่ออกมาว่ามีโอกาส
อืม
ในที่ธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ย แบบต่อเนื่อง3 ครั้งติด
อืม
กันยาตุลาและธันวา
อืม ครับ
นะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวตลาดหุ้นส่วนใหญ่ แล้วก็รวมไปถึงสินทรัพย์เสี่ยง รวมไปถึงสินทรัพย์ทางเลือก
อืม
อย่างบิตคอยน์ในราคาเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาแรง
อืม ครับ
นะครับมันก็คงจะสอดคล้องกันกับทิศทางดอกเบี้ย
อืม
ที่เป็นขาลงในต่างประเทศ แล้วก็ฉะนั้นในบ้านเราเองเนี่ยนะครับพอเราเห็น นะตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยติดลบมา4เดือนติด
อืม
นะครับเดือนล่าสุดนี้ยังติดลบไปอีกนะ 0.7% แต่ซึ่งตลาดก็มองกันว่าน่าจะติดลบแค่
ครับ
0.4 ถึง 0.5 นะพอออกมาเป็นแบบนี้ผมว่าตอนนี้
อืม
นักลงทุนส่วนใหญ่ก็เริ่มเอียงไปทางว่าดอกเบี้ยของคณะกรรมการกำกับนโยบายการเงินเนี่ยมีโอกาสลด
อืม ครับ
มากกว่าคง
อืม
นะครับแล้วดอกเบี้ยเนี่ยรอบนี้จะลดลงมาเหลือ 1.5%
อืม
นะจาก 1.75 ก็จะเป็นการลดดอกเบี้ยก่อนการประชุมเฟดในเดือนกันยาซึ่งเดือนกันยาเนี่ยคาดหวังกันในวงกว้างว่าเฟดจะเป็นการลดดอกเบี้ยแล้วจะมีในเรื่องของการชี้นำหรือส่งสัญญาณออกมาในตลาดว่าจะมีการลดได้แบบต่อเนื่อง
ครับ อืม ครับ
นะครับจากตัวเลขการจ้างงานจากตัวเลขตลาดแรงงานของฝั่งอเมริกาที่มันชะลอตัวเงินเฟ้อนะที่ออกมาล่าสุดนี่ก็ต่ำนะครับกว่าที่ทุกคนเนี่ยประเมินกันเอาไว้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองกันนะว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยของเฟดน่าจะลงได้มากกว่า2ครั้ง
อืม
แล้วก็บ้านเราเองความหวังก็ออกมาในโทนเดียวกัน
ครับ
แต่ผมว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่
อืม
นะครับหุ้นไทยเนี่ยถ้าดูเป็นรายตัวผมว่ายังต้องดูเป็นจังหวะในการสะสมหรือซื้อ
อา อืม ครับ
นะโดยเฉพาะหุ้นที่ยังมีอัพไซด์เมื่อเทียบกับมูลค่าเหมาะสมพื้นฐาน
อืม
หุ้นที่มีปันผลเนี่ยนะครับแล้วให้ผลตอบแทนที่สูงเกินกว่า 5% ขึ้นไป
ครับ
นะผมว่ายังมองเป็นโอกาสแหละนะครับว่าหุ้นพวกนี้ยังสะสมได้
อืม
แม้ว่าตัวดัชนีเองเนี่ยมันจะชนนะครับเป้าหมายพื้นฐาน ที่ 1,280 จุด เทคนิคเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกจะมาช่วยเราดูกันนะครับว่าถ้ามันจะเกินกว่าตรงนั้นขึ้นไปมันจะไปได้ถึงตรงไหน
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าณตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพอมาถึงตรงนี้นี่คือการสรุปภาพกลางสัปดาห์
อืม
ที่เราเจอทุกวันพุธทุกวันศุกร์คือการกำหนดกลยุทธ์ว่าผ่านมาแล้วเนี่ยถึงกลางสัปดาห์ตลาดหุ้นส่วนใหญ่เป็นอย่างไร
ครับ
สินทรัพย์ต่างๆเคลื่อนไหวแบบไหนแล้วอะไรที่เป็นตัวขับเคลื่อนราคาสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทิศทางดอกเบี้ยในรอบนี้นี่แหละนะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนตลาดหุ้นส่วนใหญ่ที่ขึ้นมา
อืม
ทีนี้ปัจจัยที่หลายคนอาจจะตามกันอยู่ก็คือในเรื่องของตัว
อืม
ภาษี นะที่อาจจะมีการเก็บโดยตรงกับพวกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะชิปนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของพวก
ครับ อืม
เขาเรียกว่าเป็น หน่วยเขาเรียกว่าเป็นหน่วยความจำสนับสนุนในเรื่องของการประมวลผลอะไรต่างๆซึ่งก็
อืม
อย่างล่าสุดเองเนี่ยนะเขาก็จะมีในเรื่องของตัวข่าวที่ออกมาว่าอาจจะมีการลดสเปค ในตัวของพวกหน่วยประเมินผลพวกนี้ที่จะส่งออกไปให้กับจีนนะครับแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณในอารมณ์ที่ประมาณว่าดูจะอารมณ์อร่วยไม่ได้เข้มงวดมากขึ้นเพราะถ้าจำกันได้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวประมาณว่าอเมริกาจะมีการเก็บภาษีนะครับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับชิปนะหน่วยประมวลผลพวกนี้
ครับ อืม
โดยตรงกับในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นกำแพงภาษี
ครับ
นะก็จะเป็นการตั้งกำแพงเอาไว้แต่เพราะว่าอยากจะให้คนเนี่ยย้ายฐานการผลิตกลับไปอยู่ที่อเมริกาให้มากที่สุดแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นข่าวในลักษณะที่ว่ามีการตั้งกำแพงภาษีมีการรีดภาษีในส่วนนั้นออกมา
อืม ครับ อืม ครับ
แต่ว่าจะมีออกมาในลักษณะที่ว่าจะยอมให้มีการปล่อยชิปเกรดหนึ่งแต่ส่งออกไปได้อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งก็ดูเป็นสัญญาณที่ดีและตลาดส่วนใหญ่ก็ดูจะตอบรับเชิงบวกหุ้นอิเล็กทรอนิกส์บ้านเราทั้ง KCE HANA
อืม อืม
ก็ดูจะแข็งกว่าตลาดในรอบนี้หรือว่าในวันนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วยังไม่ได้มีข่าวในเรื่องการเก็บภาษีหรือการตั้งกำแพงภาษีในตัวของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาโดยตรง
อืม ครับ อืม
เอาเป็นว่าณตอนนี้นะครับโดยโทนของตลาดผ่านมาถึงกลางสัปดาห์ก็ต้องบอกว่าขึ้นได้ดีด้วยนะครับนโยบายทางการเงิน
ครับ
แล้วก็บวกกับข่าวที่ดูแล้วยังไม่ได้มีปัจจัยที่เป็นด้านลบ และที่สำคัญก็คืองบการเงินของบริษัทจดทะเบียนที่ออกมาสำหรับบ้านเรา
อืม ครับ
อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้าย
ครับอาครับ
ครับพี่เอก
ใช่ครับ
แล้วการทยอยประกาศออกมาเราจะเห็นว่ามีการประกาศปันผลตามมา
อืม
ในอัตราที่ค่อนข้างสูง
ครับ
อย่างคาราบาวเมื่อเช้าออกมาอีก70 ตังค์อย่างนี้เป็นต้น
ใช่ ครับ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าหลายๆตัวเนี่ยรอบนี้เราจะเห็นปันผลที่มันสูงขึ้น
อืม อืม
และหลายตัวสูงเกินกว่าที่คาด
ครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นสัญญาณที่บอกว่าหุ้น
อืม
เหล่านี้รอบนี้ผมเชื่อว่ามันจะลงไม่ค่อยลึกและจะมีปันผลเป็นตัวที่ช่วยจำกัดความเสี่ยงขาลง
อืม
ที่สำคัญอีกก็คือการประชุมในตัวของดอกเบี้ยนโยบายบ้านเรา
อืม
ไม่ว่าจะคงดอกเบี้ย
อา
หรือจะลดดอกเบี้ย
ครับ
นะครับหุ้นปันผลชนะดอกเบี้ยเงินฝาก
อืม
อันนี้ผมว่าจะขึ้นได้ดีกว่าแล้วแข็งกว่าตลาด
ครับ
หุ้นปันผลชนะเงินเฟ้อ
อืม
เงินเฟ้อเราติดลบแบบนี้นะครับผมว่าปันผลยังไงก็กินขาด
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเสน่ห์ของบ้านเราแม้ว่าเราไม่ได้โตอย่างคนอื่นเขาและอย่าง
ครับ
GDP ที่จะออกมาในสัปดาห์นี้ในโซนหรือเขตเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างไต้หวันบวกไป
อืม อืม
8% มาเลเซีย
ครับ
4.5% ฮ่องกงที่ว่าเป็นสังคมที่แบบไม่ค่อยมีการเติบโตอ่ะแต่ GDP เขายังอยู่ที่
อืม
3.1% ที่จะมองสำหรับไตรมาสที่2
อืม
แต่บ้านเราอ่ะทั้งปีเฉลี่ย 1.4% คือดูแล้วหวังกับการเติบโตยากแต่เรามีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราถูกเรามีปันผลสูง
ครับ อา อืมใช่อืม
ปันผลเราชนะดอกเบี้ยชนะเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่เก็งกับกระแสที่ว่าดอกเบี้ยจะลดหรือจะคงแต่ผมจะมองไปว่าหุ้นอะไรบ้างที่ชนะดอกเบี้ย
อืม ครับ อืม
หุ้นอะไรบ้างที่ชนะเงินเฟ้อครับผมว่าจะเป็นธีมหลักหรือเป็นกระแสที่
ครับ อืม
เราซื้อแล้วเราสบายใจกว่ากับตลาดที่มีการแรลลี่ขึ้นมาในรอบนี้ครับ
อืม ครับอืมโอเค
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ฟันธง
<chuckles> โอเค
ว่าดอกเบี้ยกนง.มันจะคงหรือว่าจะลด
อา ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าผมเลือกหุ้นปันผลยังไงก็ชนะ
อา ครับ
ในเรื่องของตัวดอกเบี้ยแล้วก็เงินเฟ้อมองในมุมนี้แล้วกันครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น มุมมองที่ผมคิดว่าคือ good point เลยแล้วกันนะขอชมนะเพราะว่าคือมองข้ามไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรื่องจะคงหรือจะลดเนี่ยนะครับมันก็ไม่แน่แหละนะครับมันก็ยังมองโอกาสอยู่เพียงแต่ว่าถ้ามองหุ้นที่แบบรอบนี้เอามาเป็นหุ้นที่แบบชนะตลาดเลยนะที่บอกเรื่องว่าเฮ้ยมันต้องดูหุ้นคือมีลักษณะคือต้องมีปันผล
ครับ
แต่ละช่วงนี้ต้องบอกว่าอย่างเช่นโอ๊ยทำไมรอบนี้คนเก็งกันว่าเอ๊ะอาจจะมีการลดดอกเบี้ยนะแต่ทำไมแบงก์หลังๆเนี่ยหุ้นก็ไม่ค่อยลงเลยนะครับพี่กบเคยบอกไปว่าช่วงก่อนหน้าเนี่ยก็มีพูดถึงเรื่องตัวแบงก์ที่มีการจ่ายปันผลค่อนข้างสูงใช่ไหมครับและบางแบงก์ก็มีการจ่ายพวก
ใช่ครับ ปันผลครับ
interim ออกมานะค่อนข้างสูงด้วยทำให้แบงก์รอบนี้ก็ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งทีเดียว
ใช่ครับ ครับ
นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวธีมนะครับเรื่องภาพเรื่องการลงทุนครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับในช่วงบ่ายนี้พี่กบมีอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
มีครับนิดนึงครับวันนี้เนี่ยเราจะเห็นไฟแนนซ์มีอยู่ตัวเดียวที่วิ่งสวนตลาดขึ้นไปนะครับหุ้นติดล้อ
อ่า อ่าติดล้อใช่ไหม ครับอืม
ตู้เงินติดล้อนะฮะมันก็จะมีข่าวส่วนตัวของเขาจริงๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหุ้นไฟแนนซ์ส่วนใหญ่ก็บวกขึ้นมาดี
ครับ
นะครับอาจจะด้วยการเก็งกับการลดดอกเบี้ย
อืม
ผมถึงบอกว่าถ้าเกิดไม่ลดดอกเบี้ยมาเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็น negative shock ต่อราคาหุ้นได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยไม่อยากที่จะเข้าไปเก็งกำไรกับเรื่องนี้แต่เผอิญว่าในตัวของเงินติดล้อเนี่ยมันมีประเด็นข่าวที่ว่า
ครับ
เป็นตัวของ private equity ที่เคยถือหุ้นเข้ามาตั้งแต่เข้าตลาดนะครับสยาม
อืม
จำชื่อเต็มไม่ได้เขาใช้ชื่อย่อว่าซาก้า SACA นะครับ
อืม ครับ
ก็จะเป็นคนที่ลงทุนอยู่ในเงินติดล้อมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับแล้วก็มีหุ้นเหลืออยู่ในมือเนี่ยประมาณ
อืม
16% แล้วก็ตอนนี้แจ้งตลาดหลักทรัพย์ก็คือมีการขายให้กับธนาคารกรุงศรีไปทั้งหมด
ครับ
16% ในราคา 17.25 บาท
อืม อื
นะครับหลายคนก็บอกเอ๊ะทำไมราคาขายก็ต่ำกว่าบนกระดาษแต่ทำไมในส่วนราคาหุ้นถึงขึ้น
ม อืม ครับ
มันก็เป็นการยืนยันภาพของการปลดล็อกเพราะว่าเราก็รู้อยู่ครับว่าในลักษณะที่เป็นตัวของ PE Fund สุดท้ายยังไงก็ขายฟันกำไร
อืม
นะครับพอมีการขายออกมามันก็จะกระทบกับราคาหุ้นบนกระดานถ้าเกิดว่าปีหน้า
ครับ
ปี 2569 เนี่ยนะตัวของซาก้าเริ่มขายได้เมื่อไหร่แล้วปล่อยออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ400 กว่าล้านหุ้นเนี่ยโอ้โหกว่าจะหมดเนี่ยนะครับมันจะกดราคาหุ้นทำให้มันไม่ได้งงหัวไปไหนสักที
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นในการที่เขายกล็อตไปให้กับเบเลยมันเป็นการปลดล็อกนะไม่ต้องกังวลละนะครับว่าระหว่างทางในปีหน้าจะมีคนขนหุ้นออกมาขาย
อืม ครับ
นะเพราะว่าธนาคารกรุงศรีเองก็รับหุ้นจบไปทั้งหมด 46% ก็คงจะเป็นการถือหุ้นรายใหญ่แล้วก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนมือหรือมีการขายออกมาในระหว่างทางยกเว้นแต่ว่าจะมีดีล
อืม
M&A หรือจะมีอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันเป็นการปลดล็อกนะครับว่าไม่มีละแรงขายมาจากในตัวของซาก้า
อืม
ราคาหุ้นวันนี้ก็เลยปลิวขึ้นไปหรือพุ่งขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับเมื่อเทียบกับ MTC หรือตัวของสวัสด์
อืม ครับ อืม
นะนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าจะเก็งกำไรในหุ้นอย่างตัวติดล้อระวังนิดนึง
อืม
นะครับเพราะว่าจะเกิดว่าข่าวที่ตรงนี้ออกมาแล้วจบไปเรียบร้อยอันที่ 1อันที่2ก็คือดอกเบี้ยถ้าเกิดพลิกล็อกขึ้นมาแล้วมีการคงเอาไว้เนี่ยผมว่าอาจจะเกิดแรงซ้ำเติมนอกจากจะเป็นการ
อืม อืม ครับ
sell on fact
อืม
การที่คงดอกเบี้ยอาจจะกลายเป็นตัวซ้ำเติมให้มันหนักกว่าการถูก sell on fact มาปกติ
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังไว้นิดนึงนะครับเราก็เลยอาจจะอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับพี่เอกเราคงไม่เล่นไปกับกระแส
อืม ครับ ใช่
ว่าเอ๊ะจะลดดอกเบี้ยหรือจะคงดอกเบี้ยนะแต่ว่าเรามองข้ามช็อตไปก่อน
ครับ อืม
นะว่า step อย่างเงี้ยมันคือมาเป็นแบบนี้เราจะไล่หรือเราจะไม่ไล่ราคาเราคงจะมองเป็นกรอบกลยุทธ์แบบนี้ครับ
อืม อืม อืม
จะฝากพี่เอกครับนะมาเทคนิคครับ
ได้ครับได้ <chuckles> โอเคครับมา
อย่างที่บอกครับว่าดัชนีมันเกิดเป้าไปแล้ว
ครับ อาได้
เราจะไปมองแนวต้านถัดไปในทางเทคนิคกันตรงจุดไหนดีนะครับ
อ๋อโอเคครับอ่ะนะครับกลับมาที่ตัวมุมในเรื่องตัวชาร์ตบ้างนะครับปัจจุบันดัชนีอยู่ที่1271นะครับจริงต้องบอกว่าก็จริงสัปดาห์นี้นะครับผมอาจจะมองภาพคือไม่ได้คิดว่าตลาดมันจะมีลักษณะการปรับตัวขึ้นร้อนแรงนะครับยังคิดว่าอาจจะเป็นการพักตัวนะแต่เมื่อเช้านี้ก็ต้องบอกว่าโอ้ก็มาแรงทีเดียวนะครับก็คงจะเป็นเรื่องตัว
ครับ
flow ที่มันมีการหนุนในส่วนตัวภาพตลาดนะครับแต่คราวนี้มองไปถึงระยะกลางและยาวหน่อยที่พี่โกบอกไปว่าเราจะมองตรงไหนบ้างซึ่งเป็นเป้าหมายตลาดนะครับหรือว่าแนวต้านนะครับ
ครับ
ผมมองในส่วนตัวตลาดนะครับผมมองโซนแถวๆนี้ครับก็คือ 1,330 จุดนะครับถ้ามองจากในส่วนของตัว paper ที่เขียนเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นการปรับตัวนะครับในลักษณะการขึ้นไประดับ 61.8% นะครับตรงนี้นะครับก็เมื่อเช้าที่เขียนเอาไว้นะครับก็เลยขอมองว่าตัวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนตัวแนวต้านนะครับเพียงแต่ว่าการขึ้นมารอบนี้เนี่ยมันคงจะไม่ได้เป็นการขึ้นขาเดียวนะครับคงจะต้องมีการพักมีการสลับพักตัวบ้างนะครับแต่คิดว่าแนวต้านตรงนั้นเนี่ยคิดว่ายังขอลุ้นนะครับสำหรับการขึ้นไปนะ
ครับ ครับ
1,300 คิดว่าตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับไม่น่ายากแล้วนะในแง่ของการขึ้นไปแล้วก็จับตาดีครับในส่วนตัวตลาดนะครับช่วงครึ่งหลังปีนี้นะครับอย่างที่พี่กบเชียร์หุ้นมาตลอดเนี่ยเราก็มีหุ้นที่มาเซิร์ฟมาแนะนำแล้วก็รอบนี้คิดว่าหลายตัวก็ไม่ตกรถนะครับมีเชียร์ไปก่อนหน้าหลายตัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวมุมมองภาพตลาดแล้วก็เรื่องหุ้นนะครับมาดูช่วงบ่ายนี้นะครับพี่กบมีตัวไหนน่าจับตาไหมเพราะเราอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของการประกาศงบละแต่เมื่อกี้หินแบบว่าในส่วนตัวหุ้นเนี่ยครับเราจะเลือกธีมคือว่าต้องมีในส่วนตัวปันผล
ครับ ครับ
นะครับที่ค่อนข้างจะดูดีดูใช้ได้ดูค่อนข้างสูงนะฮะจะเป็นตัวที่เรียกว่าค้ำยันแล้วกันนะครับถ้าตลาดมีการพักตัวเนี่ยหุ้นเหล่านี้น่าจะเป็นหุ้นที่คือยืนได้แข็งแกร่งได้พี่กบมีตัวไหนฝากไว้ในช่วงบ่ายนี้ไหมครับ
ทำการบ้าน
ได้เลยครับ
ก่อน แล้วเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับจะรบกวนพี่เอกดูกราฟ
ได้ครับ
อย่างที่คอซื้อไปไม่ว่าจะเป็นอย่าง TU ITC ไทยคง
ทีว่าได้ครับ
นะมาเช็คสุขภาพกันนิดนึงครับว่าเอ๊ะราคาหุ้นที่เรา
โอเค
follow up ไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงรวมไปถึงกรุงไทยด้วยครับ
ครับมาครับทีละตัวนะครับ TU นะครับราคาก็พักนะครับพักตัวนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นรอบนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะครับเบรกค่าเฉลี่ย200วันขึ้นมาแล้วนะครับก็ถือว่าส่งสัญญาณใช้ได้อาจจะมีการพักตัวระยะสั้นนะครับแต่การพักตัววันสองวันนี้ดูเทรนด์มันก็ไม่ได้เสียอะไร
ครับ ครับ
นะครับในแง่มุมมองชาร์ตนะครับ
งั้นรอดไปหนึ่งตัวแล้วขอดูต่อนะครับไทยยูเนียน
ได้ครับโอเค นะครับมาดู ITC นะบริษัทลูกครับตัวนี้ต้องบอกว่าราคาหุ้นตัวนี้กำลังชน200วันอยู่
ครับ
นะครับลงมาพักตรงค่าเฉลี่ย200วันนะครับผมคิดว่าถ้าทรงแบบนี้เนี่ยการพักตัวสังเกตดูนะครับว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยคือมันน้อยนะครับคือไม่ได้เยอะก็แปลว่าการที่ลงมารอบนี้นะครับส่วนใหญ่คนที่มีการซื้อไปเนี่ยก็ไม่ได้ขายนะทำให้ปริมาณซื้อขายวันนี้ดูจะเป็นการเบาบางด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นในการกดราคาให้มันมีการหลุดค่าเฉลี่ยนะต้นเส้นสีเขียว10วันเนี่ยคิดว่าโอกาสตรงนี้ผมมองว่าน้อยแล้วกันนะครับคิดว่าหุ้นรอครับรอจังหวะเบรก200วันนะครับเล่นตามตัวแม่นะครับ
ครับ ครับ ใครรับปันผลตัวนี้ไปละ XD นะครับก็ถือค่าปันผลไปรอรับเงินสดอีกทีหนึ่งวันนี้
ครับ
XD ไปละ
อ๋อ XD ไปด้วยครับนะ
อันนี้ถือว่ารอด นะครับตัวที่2ก็รอดตัวที่ 3ครับไทยคม
ครับ มาไทยคมนะวันนี้ก็เชียร์นะเชียร์ตามพี่กบไปนะวันก่อน
กราฟก็สวยเทคนิคอลครับ
ใช่ครับบอกว่าเฮ้ยกราฟไทยคมมาแล้ว ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็เลยนั่งดูปรากฏว่าเฮ้ยดูทรงแล้วใส่ต้องเชียร์หน่อยละนะครับวันนี้ราคาปิดเนี่ยคือ 10.10 บาท นะครับถามว่าราคาเนี่ยจะไปขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าถ้ามองจากชาร์ตนะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยผมคิดว่าไทยคมตอนนี้มันมีลักษณะการเปลี่ยนนะเปลี่ยนโครงสร้างหรือเปลี่ยนกรอบการเล่นละแต่เดิมเนี่ยเล่นอยู่ในกรอบล่างกรอบล่างผมก็คือว่าเล่นอยู่ระหว่างโซนคือ7บาทถึง9บาทเนี่ยเล่นอยู่โซนนะครับแต่พอมีการเบรกขึ้นมาช่วงมาสักสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็เล่นค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนกรอบหรือเปลี่ยนเทรนรอบนี้ของไทยคมเนี่ยคิดว่าในส่วนตัวแนวต้านสักประมาณ9บาทต้นๆเนี่ยที่เคยเป็นแนวต้านเดิมตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วนะครับแล้วก็น่าจะเล่นกลับขึ้นไปก็เป็นสาเหตุที่ตัวนี้วันนี้เลือกไทยคมด้วยนะตามพี่กบที่เชียร์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับลุ้นต่อนะผมคิดว่าถ้ามีอยู่10บาทเท่านี้เนี่ยก็เป็นจังหวะสะสมได้
ครับ
นะครับแล้วก็ไปลุ้นสักประมาณสักโซน11 12เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสทีเดียวครับ
ครับแล้วก็ธนาคารกรุงไทย
วันนี้ไทยครับนะครับนะ
ตัวเด่น
ต้องบอกว่าทุกคนก็พูดถึงส่วนตัวกรุงไทยกันเยอะนะเพราะว่า volume เยอะมากนะครับแล้วก็พูดถึงไปในส่วนตัวที่เป็นเจ้าหนี้ของตัวการบินไทยด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ราคาตัวการบินไทยก่อนนะวันนี้แตะขึ้นไป15บาท80ตังค์เกือบ16บาทแล้ว KTB วันนี้ก็ถือว่าเหวี่ยงกันพี่กบครับแต่ค่อนข้างจะรู้สึกว่าช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างขึ้นแรง
ครับ
นะครับมีเหวี่ยงนะมีเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยเพราะว่าในแง่ของตัว indicator เนี่ยอาจจะอยู่ในกรอบบนหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างตัว KTB ตอนนี้ผมถือว่าอาจจะอยู่ในภาวะของความผันผวนสูงแล้วนะครับแต่การเหวี่ยงลงมารอบนี้คิดว่าคงจะไม่ได้มองว่าโอ้โหมันจบรอบนะถ้าการบินไทยยังเล่นดีแบบนี้นะครับผมคิดว่า
อืม
KTB เนี่ยก็น่าจะเป็นหุ้นที่ยังอยู่ในเรียกว่าเรดาร์แล้วกันนะครับการพักตัวลงมารอบนี้เนี่ยคิดว่าสักประมาณโซน 23.50 บาทนะครับเนี่ยตรงนี้แกลบตรงนี้นะครับน่าจะพอได้นะน่าจะสู้ได้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น KTB ก็ วันนี้อาจจะปิดช่วงเช้าเนี่ยปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่คิดว่า 23.50 บาทเป็นแนวรับน่าจะยืนพอสู้ได้ครับ
ครับอันนี้เป็นหุ้นการบ้านนะต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่ก็คุยกันว่าเอ๊ะ
ครับ ได้ครับ ครับ อืม
หยุดยาว4วันนะเราทำการบ้านหุ้น4ตัวมีอะไรกันบ้างนะครับมาวันนี้ก็เช็คดูแต่ละตัวแล้วคือ
อืม อา ครับ ใช้ได้หมดนะ
ไม่ขึ้นสักตัว
อ๋อ
แล้วก็ยืนนะครับยืนก็โอเคผมว่าอย่างน้อยเนี่ย
ยืนได้อา
นะก็ย่อลงมาให้ได้รับนะครับหวังว่าจะไม่ได้ถอยรถประทับนะแต่ประเด็นอยู่ที่การบินไทยอันนี้หุ้น
อืม <chuckles> อา
number one เลย
ครับอะฮะ
นะเมื่อวันศุกร์พูดกันไปเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยขึ้นมาด้วยปริมาณการซื้อขายที่แน่น
อืม
นะครับแล้วก็ติดลมบนไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ17บาทนะตอนนี้ชนละ16บาทเป็นจุดแรกที่เรามากันเอาไว้นะ
อืม ครับ
ก็มาดูว่าเขาถ้าไปถึง17บาทจะส่งผลดียังไงกับกรุงไทยบ้าง
อืม
กรุงเทพธนาคารกรุงเทพบ้าง
อืม
ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ที่ผมลุ้นกรุงไทยเพราะว่าเขาถือเอาไว้เป็นเงินลงทุนระยะสั้นนะเพราะถือหุ้นก็ไม่เยอะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งหัวบัญชีไปลักษณะของหลักทรัพย์เผื่อค้าก็คือการ
ครับ อืม ครับ
trading เวลา trading เนี่ยวันหนึ่งที่เขาปลดล็อกหรือขายได้เขาก็อยากจะขายเสร็จผมว่าไม่ได้มีการตั้งสำรองอะไรเพิ่มเนี่ยเขาก็คงอยากจะปันผล
อืม อืม ครับ
นะคืนมาให้กับทางกระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ารอบเนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยหลายตัวกำไรอาจจะไม่ดี
อืม อืม อืม
แต่หุ้นก็ไม่ลง
อืม
กำไรดีหรือเห็นเพื่อนกำไรดีนะครับอย่าง Synnex IT อย่างเงี้ย
อืม
สินค้า IT พวกเนี้ยนะคอมเซเว่นวันนี้ก็บวกแรง
ครับ
นะครับนอกเหนือไปจากเราเล่นกับโมเมนตัมของกำไรนะที่มันดีกว่าคาดแล้วสังเกตว่ากำไรแย่บางทีหุ้นก็ไม่ลง
อืม อืม
นะมันเป็นตัวที่บอกว่าตลาดรอบนี้แข็งกว่าที่คิด
ครับ
นะครับเราก็เลยอาจจะ สะสมแหละนะครับผมก็ยังสะสมพวกหุ้นปันผลสูงปันผลดีต่อเนื่องไปนะครับวันนี้ก็คงจะเป็นการ
อืม
follow up หุ้นที่แนะนำไป4ตัวซึ่งอย่างไทยยูเนียน ITC กรุงไทยพวกนี้มันเป็นหุ้นที่ปันผลสูงมากอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าไทยคมอาจจะไม่ได้มีปันผลสูงแต่ว่ากราฟเทคนิคนะพี่เอกก็บอกว่าดูแล้วสวย
ครับ อืม
นะก็คงจะมีประมาณนี้ครับเป็นการเช็คการบ้านแล้วก็มองว่าหุ้นในธีมถัดไปที่เราจะเลือกซื้อกันนอกเหนือไปจากกำไรที่จะมีการประกาศผมอาจจะมองเผื่อไปว่าปันผลจะออกมาเป็นกี่บาทกี่สตางค์กันด้วย
อืมครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนตัว สรุปภาพนะครับในมุมมองตลาดแล้วก็มองไปในส่วนตัวในช่วงบ่ายนี้นะครับเราคิดว่าคงเตรียมความพร้อมถึงในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับว่าธีมการลงทุนเรานะครับเรามองไปข้างหน้าแล้วนะครับเราไม่คงไม่ได้ยึดกับว่าเฮ้ยดอกเบี้ยมันจะลงหรือจะคงแล้วเรามองไปที่ในส่วนตัวการเลือกหุ้นมากกว่านะครับว่าจะเป็นการคงดอกเบี้ยหรือถ้าลดดอกเบี้ยนะครับหุ้นอะไรบ้างนะที่จะเป็นหุ้นที่เรียกว่าอยู่รอดแล้วก็โครงสร้างแกร่งนะครับพี่กบได้คิดไปแล้วนะครับในเรื่องนี้นะครับอ่ะวันนี้กลับมาเรื่อง
ครับ ครับ ครับ
ส่วนตัวคำถามนะครับวันนี้ท่านผู้ชมก็ฝากทักทายเข้ามานะครับมีคุณบอยนะครับสวัสดีนะครับเมื่อเช้าก็ทักทายมานะครับมีคุณดรสลามบอกว่ามาฟังทัศนะพี่กบเลยเนี่ยนะฮะมาดูช่วงบ่ายนี้นะครับนะครับมาติดตามได้เรื่อยนะครับพี่กบมาทุกวันพุธแล้วก็ศุกร์นะครับมาคุยกันมาวาง
ขอบคุณครับ
strategy นะครับในเรื่องตัวภาพตลาดนะครับคุณสุภัตตาสวัสดีนะครับแล้วก็คุณวิสิตสวัสดีมาครับวันนี้ไม่ได้มีคำถามอะไรนะครับโอเค น่าจะประมาณนี้
ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
ใช่
1,330 จุดของทางเทคนิคอลนะว่ารอบนี้จะถึงไหม
<laughs> ครับ
ถ้าถึงเสร็จเราจะทำยังไงกับพอร์ตเราดีนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเขาเรียกว่าหุ้นขึ้นนะผมว่าดีแหละ
ใช่
ยังไงก็ดีกว่าหุ้นลงจะได้แกะพอร์ตกัน
<chuckles>
นะครับ
ครับ
อะไรที่เขาเรียกว่าถือแล้วรับปันผลได้ เราก็ถือรับปันผลไป
ครับ
แต่ว่าบางตัวถ้ามันถึงจุดที่เราจะต้องทำกำไร เดี๋ยวเราควรจะต้องมีการพาออกกันนะครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยนะอย่างที่บอกครับ
อืม
flow เข้าฝรั่งซื้อยังคงแข็งแกร่ง
อืม
ทิศทางดอกเบี้ยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากนง.เนี่ยเอาอย่างไรจะกล้าลดดอกเบี้ยก่อนเฟดไหมนะครับ แล้วถ้าเฟดลด3ครั้งติดเนี่ยนะหุ้นโลกเนี่ยจะไปถึงตรงจุดไหนกัน
อืม
แล้วหุ้นไทยเนี่ยจะไป check in กันที่ตรงโซนไหน
ครับ
นะผมว่าก็เป็นไฮไลท์หลักที่เราต้องติดตามกันสำหรับตลาดหุ้นไทยที่เขาเรียกว่า
อืม
ปีนขึ้นมาจากหลุมในรอบนี้นะว่าจะไปพักเหนื่อยกันในโซนบริเวณไหนนะครับ
อืม
ซึ่งเรา mark จุดเอาไว้กันตั้งแต่ต้นละ
ครับ
1280 ต้องถึง
อืม
เป็นเป้าดัชนีพื้นฐานนะครับ แต่อาจจะเลยขึ้นไปได้ แต่อย่างที่บอกว่าถ้า flow ยังอยู่
อืม
นะหรือว่ากำไรดีเกินคาด ปันผลสูงเกินคาดนะ 1,330 อยู่แค่เอื้อม และถ้าการบินไทยยัง short ไม่ได้แบบนี้นะ คือตอนนี้เขาก็ยังแบบเล่นสบายๆอย่างนี้ก่อนนะถ้าถึงตรงไหนแล้วจะกลับมา
อืม
short ได้หรืออะไรได้นี่ผมว่าอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึง แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทางโลกครับ อยากจะเก็งกำไรก็วางจุด trailing stop เอาไว้
ครับ
ต้องรบกวนพี่เอกในทุกๆจังหวะฮะเช้าทีบ่ายที
ได้ครับ
ว่าหุ้นพวกเราเนี่ยที่แนะไปเนี่ยเราจะซื้อกันตรงไหน
<chuckles>
วาง stop loss ไว้ตรงไหนนะครับ ตรงไหนควรจะล็อกกำไรเนี่ยเป็นต้นครับ
อืม ครับโอเคนะครับอ่ะนะครับบ่ายนี้ก็ครบถ้วนนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม นะครับไปวางแผนนะครับกันต่อนะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับรายการ
ครับ
Stock Signal นะครับวันนี้ผมพี่โกะแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ